ครับ อันนี้หลังจากที่ผมยกก้อนหิน ขึ้นมา ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก้อนหินที่ผมวาง ที่ผมทำด้านนอกนะครับ ก็ยกมาวางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ หลังจากนี้ก็ผมจะใช้ เศษนะครับ เศษปูน ที่ ทำการทำงานผมแล้วมันเสียหายนะครับ ก็จะเอามา modify ใหม่ครับจะให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเอาไป ถมตีหรือเอาไปฝังทิ้งนะครับ ก็จะเอามา ปิดรูนะครับรูพวก รอยเชื่อมก้อนหินพวกนี้ครับ จะให้เป็นประโยชน์นะครับ ปิดเสริมความแข็งแรงแล้วก็ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ รวมทั้งตั้งหลังนี่ตัวนะครับตั้งหลังนี่ก็จะปิด นะซองนี้ ซอกเล็กๆนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้ที่ผมทำกระถาง ใช้เศษผ้าทำกระถางครับ ก็เดี๋ยวถ้า ผม เชื่อมหินเสร็จแล้วแล้วก็ ก็จะต้องมา ขึ้นปูนรอบสองตรงนี้นะครับ อันนี้ก็แข็งแล้วนะครับอันนี้เอาปูนขึ้นรอบสองได้แล้วสบายมากนะครับ วันนี้ตั้งเป้าว่าจะเชื่อมหิน ครับเชื่อมหินให้เสร็จเลย สองก้อนสามก้อนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าปูนเหลือก็เดี๋ยวจะ ขึ้นลูกปูนครั้งแรก ตรงสันนี่นะอันนี้บอกวันนั้นปูนหมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูวิธีการเชื่อมปูนของผมนะครับ ครับผมก็เชื่อมปูนก้อนหินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ อันนี้ตั้งหลัง ก็เดี๋ยวปูนที่เหลือนี่เดี๋ยวผมจะเก็บ ด้านล่างนี่นะครับ เก็บด้านล่างปิดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับให้น้ำหนักแล้วก็ เพื่อที่จะเตรียมทำบ่อรับน้ำนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะปิดนะครับผมก็จะเอาต่อ นิ้วนะครับ เตรียมที่จะเดินท่อน้ำตกขึ้นไปด้านบนนี่นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมทำต้นคลิปเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเดินอ้อมนะครับมันจะไกลแล้วปั๊มน้ำเนี่ย พอมันเดินระยะทางมันไกลแล้วข้องอข้อหักมันหนักครับ ความแรงของน้ำจะลดลงไปนะครับผมจะ ดึงตรงขึ้นผ่ากลาง บ่อเลยนะครับแล้วก็หักลงที่ตำแหน่ง บ่อรับน้ำน้ำต่ำสุดด้านล่างนี่นะครับ ปั๊มก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ก็ปูนที่เหลือนะครับก็สามารถที่จะเอาทรายเติมผสมได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ ในการปิดเจอี้นะครับ ความเหนียวมันเขาบ่จำเป็นต้องใช้หนักนะครับ ความเข้มข้นของปูนนะครับเขาก่อบ่ได้นะครับอันนี้ผมก็เติมทรายเข้าไปแหม ประมาณส่วนส่วนปลายนะครับ มันก็จะได้ปริมาณที่หนักขึ้นแล้วก็หน้างานก็จะจบวันนี้นะครับ ผมจะใช้เศษ อันนี้ครับมันเหลือนะครับ <coughs> ที่ผมทุบมันเหลือผมก็จะใช้เศษพวกนี้ ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เอาแตน อิฐแดงเลยนะครับ ถามว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ดีมากเลยนะครับ แทนที่เราจะไปขว้าง ไป มาได้ประโยชน์นะครับเกะกะพื้นที่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะปิดวันนี้จะเก็บงานตรงนี้ให้จบ ประมาณนี้นะครับ ครับหน้างานวันนี้ก็เป็นไปตามเป้า อาพอสมควรนะครับ ก็คือผม เชื่อมหินนะครับ เชื่อมก้อนหินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดด้านล่างตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่ท่อนะครับ เหตุผลที่ด้านล่างนี่ ที่มัน กว่างนะครับมันบ่เสมอพื้นเพราะว่าตอนมัด ลวดตะข่ายนะครับ มันจะเฉียงขึ้นนะครับลวดตะข่ายมันวิดผมมัดตรงบนลงมานะครับ ก็วิดหน่อยแต่ก็บ่เป็นนะครับเพราะว่าได้เก็บปูนด้วยเวลาเราใส่ปูนปูนมันตกเราได้เก็บเศษปูนมาใช้ ได้ตอนที่เราขึ้นรูปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เก็บเรียบร้อยครับโดยการใช้ เศษปูนนะครับ ใช้เศษปูนที่ว่าการทำงานของผมแล้วมันบ่ได้คุณภาพนะครับ ก็มาตุ๊บๆๆแล้วก็เอาแตน อิฐแดงนะครับ ตัวนี้ผมก็บล็อกที่จะปลูกต้นไม้นะครับซ่อนตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นผักกูดหรือเตยหรือไม้น้ำอย่างครับคือมัน แทรกขึ้นมานี่นะครับ ก็ ช่องตรงนี้ผมก็ปิดนะครับ ความแข็งแรง รับก้อนหินก้อนนี้ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ตีบล็อกปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะครับตอนแรกมันจะกวางนะครับ หลังจากนี้ก็รอให้ปูนมันเซ็ตตัวแล้วก็ จะขึ้นปูนรอบสองพร้อมกับแกะลายนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ตอนแรกผมกะว่าจะให้เป็นน้ำตกลงมานะครับ แต่คิดดูแล้วก็ มาแน่นะครับอาจจะให้น้ำตกลงมาตรงจุดนี้ตัวนะครับ แล้วก็นี่ตัว แล้วก็นี่ตัวนะครับซอกตรงนี้นะครับสักสามจุดน้อยๆนะครับ จะดูหน้ากว้างหน่อยนะครับ ตกโพะลงมาครับ เดี๋ยวผมจะทำก้อนหินใหญ่ๆดักด้านล่างนี้ไว้นะครับ แล้วอาจจะมีก้อนน้อยๆระดับขึ้นมาตรงนี้แหมก้อนหนึ่งนะครับ คือเวลาเราพอเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้มันมีก้อนหินลดหลั่นกันแล้วนะครับ แต่ด้านกันด้านเนี้ย มันไม่มีก้อนหิน ถ้ามีก้อนหินก้อนน้อยนี่ก้อนนะครับ แล้วก้อนใหญ่ดักด้านล่างในอ่างน้ำนี่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นก้อนน้อยๆลด อ่าเรียงกันนะครับ แล้วก็น้ำตกลงมานะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าตามที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ ก็คืบคลานไปกำน้อยนะครับ พอดีเอาช่วงเวลา ว่างๆมาทำนะครับ ส่วนเวลาถ้ามีงานนอกก็ทำงานอย่างอื่นนะครับ งานนอกไปนะครับ เดี๋ยวจะได้ก็ติดตามชมคลิปผมต่อไปนะครับ